อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ย พวกมึง วันนี้กูไปกับพวกมึงไม่ได้แล้วว่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ตีเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ตีเราตกลงกันแล้วนี่ทำไมอยู่ดีๆกลับคำซะงั้นล่ะ
เฮ้ย ก็ซ้อพวกมึงอะสิ ชวนให้พี่อะ ไปเดินช้อปปิ้งด้วย
ฮานี่เบอเฮ้ยฮากันนึกว่าเรื่องไงหยัง
นั่นน่ะสิตกอกตกใจหมดเลย
ฟ้าที่ว่ากว้างแผ่นดินที่ว่าใหญ่อะไหนล่ะจะสู้คำว่าภรรยา
ผมว่าก็มีแต่พี่นี่แหละที่รักเมีย
พวกนายใครนินทาฉันอีกแล้วเนี่ย
อ้าวซอสวัสดีครับซอสวยขนาดนี้ใครจะกล้านินทาซอ
ที่รักเราไปกันเถอะ
ไปก่อนนะพวกมึง ไว้เจอกัน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ที่รักวันนี้คุณสนุกไหม
สนุกสิ คุณอะชอบตามใจฉันอยู่เรื่อยเลย ขอบคุณนะ
ก็ผมบอกแล้วไง ตราบใดที่ผมอ่ะยังมีลมหายใจผมจะทำให้คุณอ่ะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด
คุณนี่ปากหวานจริงๆเลยนะ
ถิง ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ
ถามสิ
ถ้าวันหนึ่ง ผมล้มละลายอ่ะ แล้วไม่เหลืออะไร คุณยังจะอยู่ข้างผมไหม
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ฉันก็ต้องอยู่ข้างคุณอยู่แล้วสิ
พี่ตี พี่รีบคิดสิว่าเราอ่ะควรทำยังไงกันดี
เฮ้ยตี กูว่ามึงอ่ะประกาศล้มละลายเถอะวะพวกกูอ่ะแบกกันไม่ไหวแล้วนะเว้ย
โอเค กูเข้าใจที่พวกมึงพูดละ นี่เงินก้อนสุดท้าย พวกมึงเอาไปแจกพนักงานให้ครบ กูขอไปทำธุระก่อน วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมทำอาหารให้เธอกิน ในฐานะสามีคนหนึ่ง
อ้าวที่รัก ทำไมวันนี้คุณกลับมาเร็วจัง แล้วอารมณ์ไหนเนี่ยมาทำอาหารให้ฉันกิน
พอดีผมคิดถึงคุณอะมา มานั่งเลย
ได้เลย
กินเยอะๆนะคุณ
อิ่มมากเลย คุณนี้ก็ยังทำอาหารอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ
ถิง เราเลิกกันเถอะ
นี่คุณกำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหม
ผมไม่ได้ล้อเล่นก็ผมอ่ะไม่รักคุณแล้วไง
ฉันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าเรื่องของคุณดิ
ตี คุณก็แค่บริษัทล้มละลายไม่อยากให้ฉันลำบากด้วยไม่ใช่หรอ
แล้วคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
ก็ฝากโทรมาบอกฉันบอกให้ฉันน่ะปลอบใจคุณเรื่องที่บริษัทล้มละลาย ที่รักฉันอยากพาคุณไปที่นึง
ทิ้ง ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ
ถามสิ
ถ้าวันหนึ่งผมล้มละลายแล้วไม่เหลืออะไรอ่ะ คุณยังจะอยู่ข้างผมไหม
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฉันก็ต้องอยู่ข้างคุณอยู่แล้วสิ ตี ตอนนั้นน่ะคุณเคยถามฉันว่าหากคุณไม่เหลืออะไรเลยฉันจะยังอยู่เคียงข้างคุณไหม ตอนนั้นฉันตอบว่าฉันจะอยู่เคียงข้างคุณหากวันนี้คุณถามฉันอีกครั้ง ฉันก็จะตอบเหมือนเดิมว่าฉันน่ะจะอยู่เคียงข้างคุณ ตีคุณจำไว้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ฉันจะอยู่ข้างๆคุณไม่ไปไหนเพราะสิ่งสำคัญคือฉันรักที่ตัวตนของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่
แต่ผมอ่ะ อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่า
ถ้าฉันไม่มีคุณอ่ะชีวิตฉันจะดีได้ไง
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ